คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตเป็นประจำนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดประกอบ งวดนี้ให้มานะครับแอดประกอบวิ่งให้หลัก 8 หลัก 9 นะครับ วิ่งให้หลัก 8 หลัก 9 นะครับ ชอบก็จัดนะครับ 3 ตัวนะครับ 082 486 193 698 นะครับ 2 ตัวนะครับ 80 82 84 86 91 93 96 98 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดประกอบนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดเศรษฐาแอดเศรษฐานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยธกสนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ให้หลัก 5 นะครับ ให้หลัก 5 เน้นหลัก 5 นะครับ 53 57 37 53 57 37 3 ตัวนะครับ 537 537 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเศรษฐานำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ มันๆเฮงๆนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หนุ่มบรบือ หนุ่มบรบือนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ หนุ่มบรบือนะครับ 013 014 015 034 035 134 135 540 543 145 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หนุ่มบรบือ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ชอบตัวไหนจัดเลยนะครับ หนุ่มบรบือ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพเฮงๆมันๆนะครับ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขกระสอบเงิน เลขกระสอบทองฝังเพชรนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมงวดนี้นะครับ ขอให้โชคดีมีโชคเฮงๆปังๆนะครับ เลขกระสอบเงิน เลขกระสอบทองฝังเพชรนะครับ ให้หลัก 2 หลัก 1 หลัก 8 หลัก 9 หลัก 3 ให้หลัก 2 หลัก 1 หลัก 8 หลัก 3 หลัก 9 นะครับ เด่นให้หลัก 8 ลองให้หลัก 2 นะครับ จับคู่นะครับท่านผู้ชม 82 81 83 21 23 13 อีกรอบนะครับ 82 81 83 21 23 13 นะครับ เด่นให้หลัก 8 ลองให้หลัก 2 นะครับ เลขกระสอบเงินกระสอบทองฝังเพชร ขอให้โชคดีมีโชคเฮงๆปังๆนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับคนบนฟ้าพารวย คนบนฟ้าพารวยนะครับหลักร้อยนะครับให้มานะครับให้หลัก 8 หลัก 9 หลัก 4 หลัก 1 ให้หลัก 8 หลัก 9 หลัก 4 หลัก 1 ให้หลัก 7 หลัก 3 หลัก 6 หลัก 2 ให้หลัก 7 หลัก 3 หลัก 6 หลัก 2 นะครับคนบนฟ้าพารวยหลักร้อยต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับมันหมานเฮงๆนะครับทุกท่านทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโชคดีมีโชครวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง